วันนี้ที่ชั้น 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์เขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา โปรดให้หม่อมหลวงทรงลักษณ์สวัสดิวัตน์เป็นผู้แทนพระองค์ ไปเปิดงาน 69 YWCA Diplomatic Charity Bazaar โดยศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ร่วมกับคณะภริยาทูตประจำประเทศไทย และสมาคม YWCA กรุงเทพจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ 18 ระหว่างวันที่ 7 ถึง 10 พฤศจิกายน 2567 สำหรับเทศกาลงานของขวัญและสินค้านานาชาติ 69 YWCA Diplomatic Charity Bazaar จัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองช่วงเวลาแห่งความสุข สุดอบอุ่น รวบรวมสินค้านานาชาติจาก 47 ประเทศทั่วโลกกว่า 200 บูธ คัดสรรเป็นพิเศษจากคณะภริยาทูต เพื่อมอบเป็นของขวัญในเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ที่กำลังจะมาถึง และยังมีโซนอาหารนานาชาติที่คัดสรรมาเป็นพิเศษให้ได้เลือกซื้อ โดยรายได้ทั้งหมดไม่หักค่าใช้จ่าย จะนำไปช่วยเหลือพัฒนาอาชีพ คุณภาพชีวิต ด้านสุขภาพและการศึกษา แก่เด็กสตรีผู้ด้อยโอกาส และช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ และจะนำไปสนับสนุน 66 โครงการอาทิ กองทุนสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา มูลนิธิชัยพัฒนา มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และโครงการช่วยลดการติดเอดส์จากแม่สู่ลูกสภากาชาดไทย โดยเน้นด้านสุขอนามัยให้การสนับสนุนด้านอุปกรณ์ทางการแพทย์ พัฒนาปรับปรุงห้องน้ำสนามเด็กเล่นอาคารเรียน และสนับสนุนอุปกรณ์การเรียนการสอนแก่โรงเรียนในจังหวัดต่างๆ